สวัสดีครับผม สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ครูมวลชวนรีวิวกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ นี่เป็นไง สองลูกพี่นะครับที่เป็น สองลูกพี่ที่ผมยังไม่ได้เอามารีวิวเลยนะนะครับผม คืออย่าง Amazon ร่างนี้กับ Stronger ร่างนี้เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่าผมเอามาถ่ายรูปแล้วก็จะเห็นแบบ แวบไปแวบมาตามคลิปนั้นคลิปนี้นะครับวันนี้ก็เลยแบบว่าอ่ะเลิกงามยามดีนะครับผมโควิดรอบสามด้วยนะครับ มันเงียบๆเบื่อๆนะครับก็เลยเอาจับมารีวิวสักนิดนึงนะครับผม ก็เริ่มจากอะไรก่อนดี เอาจาก Amazon ก่อนไหมนะครับผมสำหรับ Amazon ร่างนี้นะครับก็จะเป็น Amazon ร่างชุดสีเขียวแบบเขียวอมฟ้านะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่ามันจะเป็นเขียวอมฟ้านะครับแล้วก็หน้าอกจะเป็นสีส้มแดงนะครับ หัวก็จะเป็นหัวเดิมนั่นแหละนะครับคือชุดนี้เนี่ย ผมค่อนข้างที่จะชอบนะสำหรับสีนี้ของ Amazon นะครับเป็นสีที่ผมมองว่า สวยสวย สวยเลยล่ะนะครับ และอันนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับกำไลแขน กิกิ กับกำไลแขนกาก้านะครับที่มันประกบกันแล้วนะฮะ คือตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมค่อนข้างที่จะชอบนะครับเพราะว่าทำออกมาค่อนข้างที่จะจะเหมือนในหนังมากๆเลยนะครับตัวนี้เนี่ย ทำออกมาค่อนข้างที่จะเหมือนในหนังผมขออนุญาตวาง โกโก้ไว้ข้างๆก่อนแล้วก็สัตว์ประหลาดจริงๆสัตว์ประหลาดตัวนี้มัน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 สำคัญนะในซีรีส์ Amazon เนี่ยผมถึงเอามาวางไว้เนี่ย เพราะมันเป็นอีกตัวหนึ่งที่ มันแปลงร่างเป็น Amazon ตัวนี้แล้วมาเป็น Amazon สู้กับ Amazon นะครับถ้าใครเคยดูนะฮะในซีรีส์ช่วงท้ายๆนะครับขออนุญาตเอาไดโอออกมาแป๊บนึงก่อนนะครับ คือเนี่ยตัวนี้ผมมองว่า เป็นอีกตัวหนึ่งที่ ทำออกมาได้เหมือนแล้วก็สวยนะครับ ก็เป็นงานของ Medicom นะฮะ rah นะครับสองสองศูนย์เป็น body หนึ่งอ่าอะไรนะหนึ่งต่อแปดนะครับก็เป็น body เก่าแล้ว แต่ มองจากมุมนี้นะเพื่อนๆนะผมว่าสัดส่วนสวยมากนะครับ อาจจะดูตัวสั้นๆนะถ้าเทียบกับหนึ่งต่อหกนะครับ แต่ผมมองว่าอ่ะในตรงเนี้ยเนี่ยในตรงเนี้ยผมมองว่าก็ไม่เลว ก็ไม่เลวสวยเลยละนะครับการขยับนะครับปกติทั่วไปตัวนี้เล่นสนุกนะผมเอาไปถ่ายรูปได้แบบหลายท่าหลายทางเลยนะครับ และตัวนี้ที่ผมปลื้มมากๆก็น่าจะเป็นส่วนที่เป็นหัว นะครับ หัวเขา เขาเหมือน Amazon มากๆเลยครับเหมือนในตัว Amazon ในหนังมากๆเลยคือ ตัวเนี้ย ที่ ที่ซื้อนะเป็นตัวแรกของเป็นตัวแรกของ Amazon ชุดผ้าเลยนะที่ผมซื้อไอตัวที่เป็นตัวสีเขียวตัวก่อนนั้นเนี้ยไอตัวนั้นเป็นตัวที่สองตัวนี้จริงๆอ่ะมันจะเป็นตัวแรกที่ผมซื้อเลยเพราะว่าผมรู้สึกว่าผมผม happy กับ Amazon ชุดนี้นะกับกับหน้าอกสีส้มอันนี้นะครับ และอันเนี้ยหน้ามันเหมือนจริงๆนะเพื่อนๆดูสินะครับโดยเฉพาะตรงหน้าเขาเนี่ย คือหน้ามันเหมือนมากอ่ะเห็นไหมฮะ มีความเป็น Amazon ที่เหมือนมาก คือ ผมไม่รู้จะแบบอธิบายยังไงดี ต้องต้องได้จับอ่ะ ต้องได้จับแล้วต้องได้เล่นแล้วคุณจะรู้ว่าตัวเนี้ย คุ้มตังค์มาก แล้วตอนนี้ผมเห็นในในตลาดเนี่ยก็จะอยู่ในเกณฑ์ประมาณ สองพัน ถึง สามพัน กว่าๆนะสำหรับตัวนี้นะฮะ ผมไม่รู้ว่าเป็นตัวพิเศษหรือเปล่าแต่ผมได้มาในราคา สองพัน นิดๆของร้านพี่ภูเดชนะครับ ก็ได้มาในราคาที่ดีแล้วก็สภาพที่ดีเลยแต่ตอนนี้มีโครงการว่า อยากจะเบิ้ลหนึ่งต่อหก Amazon <laughs> กิเลสมาเลยครับ มันมันมันมีกิเลสเข้ามา ก็เลยรู้สึกอยากจะได้แบบ Amazon หนึ่งต่อหกมาไว้ ครอบครองจังเลยอ่ะนะครับผมแต่ไอตัวที่เป็นร่างฟ้าเนี่ย ตอนนี้ผมเห็นแล้วในเพจเขาขายแล้วมีคนมีมีคนมาขายแต่ว่า ราคาค่อนข้างที่ยังคง โหดด้วยแล้วช่วงนี้ก็บวกกับโควิดด้วยยังไม่มีเงินครับ <laughs> ยังไม่มีเงินครับช่วงนี้ครับผมโควิดรอบสามนี่ทำให้ผมเซ็งมากเลยเนี่ยนะครับ ก็ได้แต่หวังว่าใน เดือนข้างหน้าทุกอย่างสถานการณ์กลับเป็นปกตินะ ผมว่าจะโดนอยู่ แล้วผมเองก็ได้บอกกับทางร้านอากิบะหรือพี่ภูเดชไปแล้วว่า ถ้าเจอหนึ่งต่อหกเนี่ยเก็บไว้ผมด้วยนะ Amazon นะครับแต่ถ้าได้ร่างนี้ก็จะดีมาก นะครับแต่ร่างนี้ที่ผมเห็นหนึ่งต่อหกร้านนั้นนะครับเขาขายเป็นราคาที่แพง อ่าแพงไหม มันก็ถือว่าใช้ได้ ก็ไม่แรงมากเพราะว่าพี่ผมเห็นมันประมาณสี่ สี่แปดมั้งนะครับแต่ผมไม่เคยเจอไปเคยเจอ Amazon ใน ในตามร้านทั่วไปจะอยู่ในเกณฑ์ หกพัน กว่าแพงแพงแต่ของของเขาขายประมาณสี่กว่าผมว่าก็โอเคแต่แค่ว่าตอนนี้เราไม่มีเงิน <laughs> มันเป็นโควิดนะครับผม อืมตัวเนี้ยชอบสวยและเหมือนมากๆนะครับ สัดส่วนก็โอเคนะครับ เนี่ยเวลาขยับก็ต้องระวังนะเพื่อนๆนะนะครับ แต่พอพอพอเรามาเล่นหนึ่งต่อหกอ่ะเราก็เลยมามองว่าหนึ่งต่อแปดทำไมมันดูสั้นๆ แปลกๆวะแต่เอาจริงๆแล้วมันก็เฉยๆนะครับมันก็ปกติเลย เพราะว่าในหนังเนี่ยสตันที่ใส่นี่คือหัวโตถูกต้องไหมหัวโตแล้วส่วน body มันก็จะเป็นประมาณนี้แหละนะครับถ้าเราดูในหนังนะฮะ แต่ถ้าหนึ่งต่อหกมันก็จะยาวกว่านี้อีกสักนิดนึงไงนะครับ นี่ Amazon ผมเรียกร่างนี้เป็น Amazon ร่าง Power Up ผมไม่รู้เป็น Power Up หรือเปล่านะครับ เพราะร่างนี้จะโผล่มาในตอนที่เป็น ไอเนี้ยไอปีศาจแมวอ่ะปีศาจแมวดำอ่ะนะครับพอเป็นแมวดำอ่ะเนี่ย Amazon จะเปลี่ยนเป็นสีนี้เลยนะครับ Amazon อ่ะโอเค เดี๋ยวมา Stronger บ้างอเม Amazon วางหล่อๆไว้ก่อนเนาะปึ๊บ อุ้ยโอเค ต่อมาก็เป็น Stronger นะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวโปรดของผมเลยนะครับ Stronger Charge Up ขออนุญาตวางไดโอ Stronger Charge Up นะครับ โอ้โห เท่ซะขนาดนี้ ไม่โดนได้ไงเพื่อนๆ ต้องโดนดิ ใช่ไหมเนี่ยโดยเฉพาะตรงหัวเห็นไหมครับ หัวเนี่ยพอมันโดนไฟโดนแสงนี่มันวิ่งวังวิ่งวังจริงเลยนะ เห็นไหมฮะ พอมันโดนเนี่ยพอมันโดนพอโดนไฟเห็นไหมครับ มันจะประกายสวยมากเลยเห็นไหมฮะ เนี่ยสวยจังเลยอ่ะนะครับ Stronger Charge Up ตัวนี้นะครับผมที่ที่มีประเด็นก็คงจะมีตรงนี้ครับ ตรงแถวบริเวณหนังด้านนี้นะครับ มันเริ่มที่จะลอกนะฮะ ลอก ก็เป็น damage กันไปนะครับ แต่ก็ damage หนักมากนะฮะ เนี่ยแถวๆนี้เขาจะลอกตามเส้นหนังตรงนี้นะครับ แต่ก็อ่ะตามกาลเวลาครับทำอะไรไม่ได้ นอกจากไปเปลี่ยนเป็นหนังแท้ ซึ่งผมเชื่อว่าก็น่าจะราคาแรงอยู่ เห็นตอนนี้ใน Facebook มีพี่คนหนึ่งเขารับทำนะ ที่ตอนนี้เขาโพสต์เกี่ยวกับไรเดอร์ไรเดอร์หนึ่งที่เป็นไรเดอร์หนึ่งเก่าตัวตาตาชมพูหัวหัวสีฟ้านะครับ ที่เขามาเปลี่ยนชุดหนังใหม่ ให้เป็นหนังแท้จากหนังเทียมให้เป็นหนังแท้ แต่ก็คิดว่าน่าจะราคาไม่เบา และอย่างที่บอกครับในช่วงโควิดแบบนี้ อย่าเพิ่งกระดุกกระดิกตัวทั้งที่ครับ ตอนนี้ผมพยายามทำตัวให้นิ่งที่สุดเลย แล้วก็อย่างถึงตอนนี้เนี่ยกำลังเก็บตังค์ที่จะซื้อ Figuarts Black สองจุดศูนย์ โอ้โห ตอนนี้แรงมากๆนะครับ แรงมากๆ คนรีวิวกันเยอะเลย ผมเห็นแล้วก็อยากเอามารีวิวบ้างจังเลยนะครับ เนี่ยตัวนี้ก็สวยนะครับ กลับมาที่ Stronger เรา เพ้ออะไรไปไกลผมเนี่ยนะครับ เนี่ย Stronger Charge Up ผมก็แปลกใจนะว่าร่างนี้เนี่ย ถ้าถ้าเป็นไรเดอร์ที่เกี่ยวกับของเล่นเนี่ยจะมีร่างนี้ผมมาตลอดสังเกตไหม ไม่ว่าจะเป็นเกราะเหล็ก Figuarts แล้วมาเป็นชุดผ้าหนึ่งต่อแปด ชุดผ้าหนึ่งต่อหก ก็มี รวมถึงชุดผ้าเก่าๆ ที่มันเป็นยุคแรกๆเลย ก็ยังมี Stronger Charge Up ผมว่า Stronger นี่น่าจะได้รับความนิยมมากๆนะ ผมคิดอย่างนั้นนะ แต่โดยส่วนตัวผมอะผมชอบอยู่แล้วแหละ Stronger เนี่ยนะครับ แต่ผมไม่เคยจับตัวหนึ่งต่อหกอะแต่ก็คิดว่าสัดส่วนก็น่าจะสวยนั่นแหละ แต่ไอหนึ่งต่อแปดอันเนี้ยสำหรับผมเนี่ย มันก็สวยว้าวมากแล้วอะสัดส่วนผมมองว่าสัดส่วนมันตรงมากเลยนะ สัดส่วนค่อนข้างที่จะตรงเหมือนในหนังเลยนะครับ ค่อนข้างที่จะเหมือนในหนังเลยนะครับ ขออนุญาตคัดแป๊บนึงนะครับ พอดีไฟตกนะฮะ อ่ะกลับมานะครับ ก็เมื่อกี้พอดีไฟตกนะครับผมฝนตกนะฮะ นะครับ ไฟก็เลยตกนิดนึงนี่นะครับสำหรับ Stronger เรา คือตัวนี้ผม ผมผมชอบชอบมากกว่าตัวที่เป็นร่างธรรมดาอีกนะตอนแรกอะผมผมว่าจะเอาตัวนี้ตัวเดียว นะครับ ก็ พอดูไปดูมาอืม มันก็ต้องมีทั้งสองร่างอะสำหรับ Stronger นะครับก็เลยแบบว่าอ่ะเอามาทั้งคู่เลย แล้วยิ่งไอตัวเนี้ยพอได้มาเนี่ยคือสภาพมันจะใหม่กว่าไอตัวที่เป็นไอเขาเขาสีแดงไอเขาไอเขาสีส้มนะครับ แต่ตัวเนี้ยตามันจะสีเขียวเข้ม เห็นไหมจุดสังเกตตาเป็นเขียวเข้มนะครับแล้วตรงนี้จะมีแถบเป็นแถบเงินซึ่งตัวนี้ก็สวยนะครับสวย ก็ถ้าโปรเจกต์ Amazon ผ่านไปแล้ว ผมก็มองว่าอ่า Stronger นี่ก็คงจะตามมาสำหรับหนึ่งต่อหกนะครับ ไปไปมานี่จะเก็บครบเลยป่ะไม่รู้เนี่ยนะครับแต่ก็อยากได้นะนะครับผมคืออย่างที่บอกครับ ของพวกนี้มันเติมเต็มวัยเด็กนะครับผมมันเติมเต็มวัยเด็กได้ดีมากๆเลยนะครับของสะสมพวกนี้ คือพอวันหนึ่งมันได้ในมือแบบนี้เนี่ยเพื่อนๆพอผมจับในมือแบบนี้มันรู้สึกดีมากเลยนะ มันรู้สึกดีมากๆเลยนะครับผม ก็ อยากจะเอามาอวดนะครับว่า เนี่ยมีครบเลยนะทั้ง ร่างพิเศษทั้งคู่เลยนะครับผมก็ อาจจะ ไม่ได้แบบ โชว์ detail อะไรเยอะแยะแต่แค่ว่าอยากจะมาอวดว่า ครูมวลมีของเล่นแบบนี้นะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะปลื้มแล้วก็ เหมือนกับมามาบ่นให้ฟังว่าวัยเด็กไม่มีพอวันหนึ่งเราทำงานแล้วพอที่จะเก็บเงินได้เนี่ยพอมันมีสิ่งพวกนี้มาแล้วมันรู้สึกแบบ มันรู้สึกดีจังเลยอ่ะนะครับก็เลยอยากจะแชร์ความรู้สึกตรงนี้ออกมาให้เพื่อนๆได้ได้ดูว่าหลายคนเป็นเป็นเหมือนผมไหมอะไรประมาณนี้ว่าพอวันหนึ่งเราได้จับอะไรแบบนี้ที่อยู่ในมือแบบนี้มันรู้สึกดีจังเลยอ่ะนะครับมันมันรู้สึกดีและ happy มากๆเลยนะครับ เนี่ยโอ้ยสวยจังเลยอ่ะ <laughs> มาตั้งคู่กับคาบุโตรนะครับคาบุโตงานโชโด นี่ก็รีวิวไปแล้วนะครับนี่ก็สวยนะครับเอามาเล่นคู่กัน อ่าโอเคตอนนี้เนี่ย ในโทรศัพท์กับ iPad เนี่ย จะต้องมีหนังของ Stronger กับ Amazon แล้วก็ X-Rider ติดไว้ตลอดเลยนะครับผมดูตลอดเข้าห้องน้ำก็นั่งดูเพลินซะเหลือเกินนะครับผม <laughs> อ่ะโอเค วันนี้ก็จะมาอวดของเฉยๆนะครับว่าสองตัวเนี้ยผมยังไม่ได้รีวิวแบบเป็นเรื่องเป็นราวเลยก็เลยเอามาดูว่าเนี่ยสองตัวเนี้ย work สำหรับคนที่อยากจะ ซื้อสลับสองตัวนี้นะครับผมเชียร์นะสำหรับ Amazon ล่างอ่า Power Up กับ Stronger Charge Up ผมแนะนำว่าสองตัวเนี้ย work แล้วก็ สวย งานดีแล้วก็ยิ่งตอนนี้สำหรับ ชุดผ้ามดแดงหนึ่งต่อแปดเนี่ยผมมองว่าราคากำลังน่ารัก บางร้านนะ <laughs> ย้ำว่าสำหรับบางร้านนะครับราคากำลังดีแต่ผมมองว่า น่าลองนะครับราคาประมาณ สองพัน กว่าบาทโอเคมากเออทิ้งท้ายนิดนึงเพื่อนๆตรงนี้ต้องระวังนะครับช่วงนี้มันเป็นโควิด และทีนี้ในเพจการซื้อขายเราจะมีการโกงเกิดขึ้น เมื่อเมื่อวานล่าสุดเลยนะครับ เพื่อนครูของผมคนหนึ่งนะครับ ไปสั่ง Stronger มาเหมือนกันนะครับ แล้วก็สรุปแล้วโอนเงินไปแล้วไม่ส่งของมาแล้วบล็อกเฟซไปเลย คนพวกนี้ที่ทำให้วงการการซื้อขายของพวกเรานี่แย่ไปด้วยเนาะ ไม่น่ารักเลยนะครับ ตรงนี้เพื่อนๆต้องระวังด้วยนะครับ อันนี้เป็นการเตือนนะฮะ ต้องระวังนิดนึง เวลาจะซื้ออะไรต้องเช็คให้ดี อืม มันทำให้พ่อค้าบางคนทำให้แบบรู้สึกแบบเสียจริตอะ ยิ่งอย่างเราเงี้ย บางทีเราเราซื้อสะสม แล้วบางทีเราอยากจะปล่อยเงี้ย บางทีเราก็กลัวว่า อืม เขาจะรู้ไหมว่าเรามีตัวตนนะ เราไม่ได้จะบล็อกอะไรเงี้ย แล้วก็คนพวกนี้ผมมองว่าแย่มาก ทำให้วงการแย่นะครับ แล้วก็ต้องบอกเพื่อนๆว่าช่วงนี้ต้องระวังด้วยนะครับ เพราะว่าโควิดเนี่ยมันทำให้อย่างที่พูดแหละครับ หลายๆอย่างมันช็อตนะครับ ก็เลยทำให้มีมิจฉาชีพตรงนี้เกิดขึ้นเยอะ ต้องระวังเนาะนะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับ ครูมวลชวนรีวิวก็ต้องมาเพียงแค่นี้แหละ มาเพียงแค่สั้นๆ มาอวดของสองตัวว่าเผื่อใครสนใจงานสองตัวนี้นะครับผม เป็นรีวิวสั้นๆว่า work และซื้อได้เลย แต่ถ้าชุดผ้าเนี่ย ถ้ามันเกิน ชุดผ้าหนึ่งต่อแปดถ้ามันเกิน เกิน สามพัน กว่า ผมว่า แนะนำให้เก็บอีกสักนิดนึงแล้วไปซื้อหนึ่งต่อหกดีกว่านะครับ แต่ถ้าอยู่ในเกณฑ์ สองพัน นิดๆ สองพัน กลางๆ ผมมองว่าจัดเลยครับ เพราะว่าที่ผมซื้อในราคา สองพัน กว่าๆแล้วผมมองมองว่ามันไม่แพง เพราะว่าผมเอาไปเปรียบกับ Figuarts นะครับ เพราะว่า Figuarts มันก็ราคาเกือบ สองพัน แล้วนะครับ แล้วก็อย่าง Stronger นี่ก็แพงอยู่ประมาณ พันเจ็ดร้อย พันแปดร้อย สำหรับมือหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ เพิ่มอีกนิดเดียวเราก็ได้เป็นชุดผ้าที่เหมือนแล้วก็สเกลที่โอเคนะครับ ผมมองว่าแบบนี้จะคุ้มกว่านะครับ แล้วก็ มันจบกว่า มันเล่นแล้วมันมัน happy ยิ่งเอาเวลาไปถ่ายรูปมันสวยแล้วก็มัน มันอินกว่านะครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้ครูมวลชวนรีวิวก็ต้องบอกว่าไปแล้ว เดี๋ยวเจอกันในครั้งหน้า วันนี้ครูมวลบอกว่า สวัสดีครับผม ไปนะครับ